มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มหัศจรรย์มาก คอมเมนต์ทั่วโลก ลูกยางสาวไทย คว่ำตุรกี ศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เป็นอีกหนึ่งการแข่งขันนะคะ บอกว่าทำเอาแฟนลูกยางทั่วไทย ทั่วโลกลุ้นกันตลอด ห้า เซตนะคะ ก่อนที่ท้ายสุดจะเป็นสาวไทยที่พลิกสถานการณ์ จากที่ตกเป็นฝ่ายตามนะคะ แซงเอาชนะไป สามต่อสอง เซต โดยก่อนการแข่งขันทีมชาติไทย ชื่อชั้น และสถิติช่วงหลังถือว่าเป็นรองทีมอันดับที่ หก ของโลกนะคะ แต่ว่าก็รวมพลังสู้แบบสุดตัวจนพลิกสถานการณ์ จากที่ตกเป็นฝ่ายตามหลังตลอดนะคะ แซงเอาชนะไป สามต่อสอง เซต จากชัยชนะในเกมนี้ทำให้ลูกยางสาวไทยสามารถเก็บชัยชนะนัดแรก ในการแข่งขันเอาไว้ได้ค่ะ และเพิ่มโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบสองต่อไป เราเองลองไปดูไฮไลท์การแข่งขันที่เกิดขึ้นในเกมนี้ ลองไปดูกันว่าแฟนลูกยางทั่วโลกมีความคิดเห็นอย่างไร เช่นคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่าเรารู้ว่านัดนี้เป็นเกมที่ยาก แต่ว่าทั้งสองทีมก็สู้ด้วยใจ ดีใจที่เห็นรอยยิ้มของสาวไทยตลอดทั้งเกม ขอชื่นชมทั้งสองทีม คอมเมนต์ที่สองก็บอกว่ายินดีกับสาวไทย แม้ฉันจะเป็นคนตุรกี และทีมของพวกคุณจะสามารถเอาชนะเราได้ แต่เราก็ไม่โกรธพวกคุณ ฉันรักพวกเธอจริงๆ สาวไทย ส่วนคอมเมนต์ที่สามบอกว่านี่คือทีมขวัญใจมหาชนจริงๆ ต้องปรบมือให้กับพวกเธอ สาวไทย พวกคุณสุดยอดมากๆ จากพวกเราชาวฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ที่สี่บอกว่ามันคือเกมที่เต็มไปด้วยความกระหายชัยชนะ ขอบคุณสาวไทยทุกคนที่แสดงให้เห็นว่าเป็นนักสู้ ออกมาให้เราได้เห็นพวกเราสนับสนุน แล้วก็สนุกกับเกมของคุณด้วย คุณเล่นด้วยความสุขไม่ว่าชนะหรือแพ้ พวกเขามีความพยายามที่ยอดเยี่ยม แล้วก็หลงใหลในกีฬาที่สวยงาม ส่วนคอมเมนต์ที่ห้าบอกว่าฉันเข้าไปชมที่สนามเพื่อเชียร์ตุรกีบ้านเกิดของฉัน มันเป็นเกมที่น่าตื่นเต้น แม้เราจะแพ้แต่ไม่เสียใจ ต้องบอกว่าทีมไทยพัฒนาขึ้นมาก พวกเขาไม่กดดัน แล้วก็เล่นได้อย่างเยือกเย็น พวกเขาสมควรได้รับชัยชนะในเกมนี้ ขอแสดงความยินดีและก็รักมากๆ จากคนตุรกีที่แอบเชียร์ทีมไทย อีกหนึ่งเรื่อง ฉันเห็นชาวไทยตะโกนว่าไทยแลนด์สู้ๆ หรืออะไรสักอย่างทำนองนั้น มันหมายความว่าอย่างไรหรือคะ สำหรับคอมเมนต์ที่หก ต้องยินดีกับทีมชาติไทย พวกเธอเล่นได้อย่างกล้าหาญมากๆ คอมเมนต์ที่เจ็ดบอกว่ายินดีด้วยประเทศไทย พวกเขาเล่นกันได้ดีมาก ฉันหวังว่าพวกเขาจะรักษาฟอร์มเล่นแบบนี้ต่อไป จากแฟนบราซิลค่ะ ส่วนคอมเมนต์ที่ แปด บอกว่าทีมไทยเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เลย แม้ว่าจะออกนำพวกเขา พวกเขาเล่นกันด้วยวินัยและไม่เคยยอมแพ้ คอมเมนต์ที่ เก้า บอกว่าสาวไทยชอบทำให้เราตื่นเต้นเสมอ พวกเขาทุ่มเทเต็มที่ตลอดทั้งเกม เล่นด้วยมันสมอง ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ที่ สิบ บอกว่าก่อนเกมคิดว่าทีมไทยคงไม่สามารถเอาชนะได้ แต่ว่าเกมนี้มันเกินความคาดหมาย ทุกคนเล่นได้ดี แล้วก็สนุกกับเกม เล่นด้วยความอดทน ยอดเยี่ยมมากๆ ไทยแลนด์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ